เฮ้ยเขาออกไวเขาออกไว
มาแล้วมาแล้ว
ไม่
ลองอีพีลองอีพี
ไม่น่าไฟไม่น่าไฟ
หาเฮียอะไรอ่ะ
ไม่น่าไฟไม่น่าไฟเขาออกไว
รับหน้าพับ
จริงด้วยเรืออีพีจัดว่ะพี่ตีไอ้เหี้ย
แบ็คกำลังไปแบ็ค
กูไปไอ้
เมื่อกี้ก็ทีนึงนะไอ้สัตว์ไม่
ไม่ลำโบขาวลำโบขาวมันตึกกระจกลำโบขาวมันตึกกระจก
ไล่ดิมึงเอาเลยมึงจับเลยเฮ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วลำโบขาวลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วลำโบขาวเฮ้ยมันตกอีพีแล้วน่ะยัดมาดิไอ้ลำโบขาวไอ้ลำโบขาว
ชนมาเข้าอีพีใจเย็นชนมาเข้าอีพีโอ้ยเฮีย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมึงจะโห
ยิงดิยิงดิยิงดิ
ฮัลโหลมีรถขับไปเต็มเลย
เฮ้ยเหมือนจะไฟพี่ติดตายไอ้เบค
คนไปรับยัง
ไอ้มันมาเยอะเลย
เฮ้ยมันมามันจะไฟมันจะไฟฮัลโหลจับเลยจับเลยไม่ต้องโฟกัสแล้วโบขาวแล้ว
อีพีแล้วโบตกอีพีแล้วโบตกอีพี
เฮ้ยเซ็นไม้ลงเลยเซ็นไม้ลงเลยเซ็นไม้ลงเลยยัดเฮ้ยบัมมันเข้าไปบัมมันเข้าไปบัมมันเข้าไป ยิงไฟยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว
ไปกลาง
ไอ้เบคตายนะไอ้เบคตายนะ
ยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียวมันวายพีมันจะขยายพี
มันวางอีพี
เฮ้ยเซ็นไม้เข้าไปเซ็นไม้เข้าไปได้ศพวิ่งออกมาถนนใหญ่นะได้ศพวิ่งออกมาถนนใหญ่นะไม่ได้วิ่งเข้าไปข้างในนะ
ผมตกนะพี่
เออไม่อะไรเล่นเลยเล่นเลย ได้ศพมา
ยิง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 อันนี้หน่อยยิง
เซ็นมี่เข้าไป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 ยิงไฟยิงไฟ
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เซ็นมี่เข้าไปเซ็นมี่เข้าไปเซ็นมี่เข้าไปฟังกูเซ็นมี่เข้าไปมันขยายยิงพีเซ็นมี่เข้าไปเซ็นมี่เข้าไป
ตายข้างในเพื่อนตายข้างใน
กูจะเข้าไปเล่นในไฟนะ
หน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เพื่อนตายข้างในเพื่อนตายข้างใน
ยิงไฟยิงไฟยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว ยิงไฟอย่างเดียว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  ยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียวเลี้ยงข้างในเลี้ยงข้างในเลี้ยงข้างใน ไม่จับคุยบนรถไม่จับคุยบนรถ
ไอ้วอลรถเยอะวอลรถเยอะวอลรถเยอะ
ชุบหน่อยดิไอ้ข้างในตายเต็มเลย
โอ้โหข้างในตายเต็มเลย
ศพนายถือศพนายมาถือศพนายมาถือศพเยอะศพข้างใน
ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
เยอะถือศพนี้ศพเยอะถือศพนี้ ถือศพนี้ศพเยอะศพเยอะมาก
ข้างในตายเต็มเลย
กูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
ส่งมาข้างนอกเดี๋ยวบอกเพื่อนนะ
เอาศพออกมาข้างนอกเอาศพมาข้างนอกกูชุบไว้แล้วเกินหมดเกินหมด
เล่นในไฟได้ไหมเสียเสียไปเล่นในไฟได้ไหม
กลับมาโซนกันกลับมาโซนกันกลับมาโซนกัน
เอาไอ้ร้านนี้ใช่ร้านป่ะน่ะ
มาไล่กูสุดมาไล่กูสุดมาไล่กูสุดสามตัวไล่กู ยิงไฟอย่างเดียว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  ได้ศพเปลี่ยนปืนเลยได้ศพเปลี่ยนปืนเลย
หยิบศพหน่อยหยิบศพเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมันมีตัวไล่กูเห็นปะไล่กูขาดเลยไล่กูขาดเลยตัวเนี้ย
ถือโตมาทางปั๊มนะเพื่อนถือโตมาทางปั๊ม
โอ้โห เยอะไม่มีใครสนใจกูเลย
ฟังกูได้พี่เทลมากูได้พี่เทลมากูได้พี่เทลมา
มึงดูอ่ะมันรักกูกันจัดอ่ะแก๊งเราไม่มีใครขัดไม่มีอะไรไล่ ช่วยกูเลยไอ้เหี้ย มันรักกูจัดอ่ะ
ไอ้ควาย
เหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ยแก๊งเรา จะมาหากูตอนกูตายเนี่ยแหละกูว่าตอนกูไม่ตายอ่ะไม่หากูไอ้เหี้ย ให้มันโดนเนี่ยไอ้เหี้ย เล่นกันในไฟก็ตายแบบโอ้โหถ้ากูไม่ชุบอยิ่งโดนกลืนเลยในไฟอยู่5-6 ศพอ่ะไม่เกี่เห็นว่าคุณดูที่ผมใช้ชุบออ่ะ
ไม่ตัวกูกระพริบตัวกูกระพริบไอ้เจ็ด
ในไฟ5-6 ศพอ่ะ
ไอ้เจ็ดไอ้เจ็ดมึงมานี่ไอ้เจ็ดแลกศพกับกูไอ้เจ็ด แลกศพกับกู
กูโดนยาวอย่างเงี้ย
กระเป๋า163 1 1673
โดน
1673ขอ
โดนจ้ะ
หลัง มึงไปEMP หลังโรงพยาบาล EMP หลังโรงพยาบาล EMP
มันไม่ชุบกันเว้ยเพื่อนเราอะ เออมันชอบมาหาผมตอนผมตายไหม ตั้งนานไม่หา
ชุบเอาเบ้าชุบเอาเบ้าชุบเอาเบ้าเพื่อนชุบเอาเบ้า
โหงานนี้หูชาว่ะกูว่า
เฮ้ยไม่น่าเพื่อนลงนะ
งานนี้หูชาจัด มันไม่ชุบกันด้วยแหละผมว่า ไอ้เหี้ยข้างในตายเป็นเบือเลย
ฮัลโหลขอEMPหลังโรงพยาบาลมึงปิดหลังโรงพยาบาลได้หมดมึงปิดหลังโรงพยาบาลได้หมดปืนคุมหลังโรงพยาบาลปืนคุมหลังโรงพยาบาลเพื่อน หลังโรงพยาบาลคุ้มหลังโรงพยาบาลขอEMP เพื่อนหลังโรงพยาบาล เฮ้ยมันจะออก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 มันสั่งออกเพื่อนมันสั่งออกมันสั่งออกโดนนัดเต็มเลย
โอ้งานนี้ปิดไมค์อ่ะกูขอปิดหูกันเลยไอ้เหี้ย
ปืนลงน้ำไอ้ริมเลหน่อยริมเลริมเลเพื่อนริมเลริมเล
งานนี้ปิดหูอ่ะ
ขอริมเลเพื่อนริมเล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 
ไอ้ตัวนี้ไอ้ควายไอ้ควายจบนี้ไม่ได้แก้ต่อไอ้โง่ไอ้ควายเหี้ยเสียแผนอย่างควายเลยพวกมึงไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายกระโหลกโสโคไอ้กระโหลกโสโค โสโคโดนกูยิงพุนดิควายไอ้กระโหลกโสโคไอ้กระโหลกโสโค
ปืน
ไอ้ขี้กาไอ้ขี้เห
มันกลับอย่ามันกลับอย่ามันกลับอย่าให้มันกลับ
พี่เจ็ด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 วิ่งมาทางผมพี่เจ็ดพี่เจ็ดวิ่งมาพี่เจ็ดเจ็ดวิ่งไปพี่เจ็ดวิ่งไปพี่เจ็ด
โอ้ไอ้เหี้ย
โสโคสกปรก
ไอ้โง่
ค่อยเล่นค่อยเล่นชิวๆเพื่อนกินคีนขอกินคีนขอกินคีนไอ้เซตสองเซตสองใครไม่มีศพ
กูรู้
กลับขึ้นรถได้ปะกลับขึ้นรถกลับขึ้นรถ
ให้กดใช้ชิวบอลนะ
กลับขึ้นรถหน่อยกลับขึ้นรถหน่อยเซตปืนปืนปืน ปืนใครไม่มีศพกลับขึ้นรถหน่อย ฮัลโหลมึงตามศพมึงตามเอาเพื่อนดีได้น้ำอ่ะมึงตามเอาเพื่อนมึงใครมีฟอร์มเฮลลงน้ำ
มาว่ะมาว่ะ
ใครมีฟอร์มเฮลลงน้ำใครมีฟอร์มเฮลลงน้ำ
มาว่ะไอ้เหี้ย กูแต่มันเล่นเร็วอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้ กูคิดว่ามันจะไม่ไฟด้วยซ้ำพี่ติว่าแบบเดินออกโรงพยาบาลไปอ่ะไม่รอกูดาวเลย
ศพอย่าวางดิมึงอย่าวางเฉยๆดิมึงเนี่ยเห็นศพเป้าเอาศพหน่อย
โตไปก็สวัสดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนชิวๆระวังชุบออนระวังชุบออน
ไฟแรกไม่เคยชนะเลย
ไอ้วอลลี่ไอ้วอลลี่
คือไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกัน
วอมึงมาเอาศพนี้ไปดิเอาศพถือศพอีวอลแล้วหามา
มึงนิ่มจริงนะมึงนิ่มจริงนะกูพูดเลยว่ามึงนิ่มจริงๆอ่ะมึงนิ่มจริงๆอ่ะ รถใหม่ได้
พารถใหม่ได้ ไม่ใช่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 โหลประชาชนออกหน่อยออกก่อนออกก่อนงง มึงไม่มึงบอกประชาชนออกก่อนดิไอ้เหี้ยกูงงเว้ยไอ้เหี้ย
ไฟนิ่ม
กูแต่เมื่อกี้ถือว่าชุบอ
รอแล้วว่ามึงถือศพไปก่อน
ได้งานชุบอนะเมื่อกี้ผม
พี่เปิดกลับขึ้นรถได้พี่เปิด
เมื่อกี้ถือว่าผมได้งานชุบอนะเมื่อกี้
เอามาเอาไม้กลัวไม้กลัวไม้ ให้กู
ป่วยชอบเด่นนี่อ่ะ
อุ้ยมาจัดไอ้เหี้ย lk มาจัดตำรวจอะไรเนี่ย ตำรวจ3 เมตร
ไอ้สัตว์
สวยไหม
ขอบคุณครับคนดู
ไวเลยหวย
แต่ไฟไวจริงนะผมพูดตรงๆแก๊งเราไอ้เหี้ย ไฟไวจริง โดนรถเหี้ยอะไรเนี่ยรถประมูลด้วยเนี่ย เฮ้ยกาแฟเกมเมอร์มาแล้ว จริงครับคุณอาครับ
เอ๊ะมาขอคนนึงสั่งห่อเพื่อนขอคนนึงขอคนนึง เอ้ยไอ้ที่กูลืมพกห่อถุงห่อว่ะไอ้วอลลี่ไม่ห่อปะ ห่อดิ ไม่ห่อไอ้กูหน่อยกูลืมห่อมา ลืมดูไอ้เหี้ยเอ้ยแจกไว้พี่โจห่อหน่อยพี่โจ
มาเอาศพมาเอาศพมาเลย มึงอีโวอ่ะมึงไปเล่นเลย
ไม่ผมห่อให้ ผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วผมอยู่แล้วผมไฟฟ้า
ทิ้งศพไปเลยทิ้งศพไปเลย
วอลลี่สบ
ขับแล้วพี่ไปเลยไปเลย
ใครเล่นขอชิ้นมัน มึงเช็ครถประมูลมันหน่อย
54นะ54นะ54นะ